ต้องบอกว่าทั้งตื่นเต้นและทั้งดีใจมากๆเลยนะคะในช่วงของสายๆวันนี้ภาพยนตร์เรื่องเต๋อเสียนจินจื้อหรือว่าเกอจืดเทาได้ประกาศวันฉายอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับภาพยนตร์ที่นำแสดงโดยเซียวจ้านบทบาทของโม่เต๋อเสียนเปิด Official ปุ๊บนะคะก็ประกาศเลยว่าฉายวันที่หกธันวาคมนี้แล้วเราไม่ทันจะได้ตั้งตัวเลยปกติแล้วเนี่ยภาพยนตร์นะคะก็จะมีการโปรโมทล่วงหน้ากันเป็นปีแต่สำหรับโม่เต๋อเสียนนะคะไม่รอช้าไม่มีการรีรอพอ Official มาปุ๊บนะคะประกาศวันฉายทันทีเป็นภาพยนตร์ที่นำแสดงโดยเซียวจ้านนะคะแล้วก็ปล่อยตัวอย่างแรกด้วยเห็นตัวอย่างแรกแล้วเรารู้เลยนะคะว่าเรื่องนี้ดราม่าอย่างที่สุดแน่ๆเซียวจ้านบทบาทโม่เต๋อเสียนนะคะเขาก็เป็นช่างประกอบในโรงงานเครื่องจักรส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงเรามารอติดตามมาด้วยกันในช่วงเมื่อวานนี้เซียวจ้านก็อยู่ที่มาเก๊านะคะพี่น้องคงจะเห็นในข่าวไปแล้วเดินทางไปเปิดช็อปใหม่ของแบรนด์ท็อตเป็นอะไรที่หล่อน่ารักมากๆนะเซียวจ้านอยู่กับครอบครัวคุณปู่ก็เดินทางมาที่มาเก๊าส่วนหวังอี้ป๋อสารคดีนั้น on air วันนี้เป็นวันแรกค่ะที่จีนช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาเขาก็บอกว่าจะ on air ในช่วงของวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์สำหรับ Exploring the Unknown with หวังอี้ป๋อในซีซั่นที่สองเราก็มารอติดตามชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้หวังอี้ป๋อไปด้วยกันแล้วเจอกันกับแวมได้ใหม่ในช่วงค่ำคืนนี้นะคะขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านอย่างมากล้นสำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ